สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาขายคลิปนะคะ เพราะว่ามาเล่นตุ๊กตากัน โอเค นี่เราก็จะมีตุ๊กตาอย่างนี้นะคะ ซื้อมาจากแมคโครหรือว่าอีหลกพันหรือว่าที่ทั่วไปนะคะ แล้วก็น้องตุ๊กตา หัวตุ๊กตานะคะ ใครมีเปลี่ยน เมื่อกี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ แล้วก็น้องหมาเขาแถมมา นี่ แล้วก็เขามีกระเป๋ามาแถมด้วยค่ะ นี่ ไอติมของน้องเขาอยู่นี่ค่ะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ อยู่โรงเรียนนครไทยค่ะป.2.3 ป.1.3
เฮ้ยพี่ไปไหนกำลังคุยกับยักษ์อยู่
อย่าให้เขาเล่นเขาตักไปเล่น เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ออกไปไม่สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นคลิปกันนะคะ เจ้า เธอ นี่ เจ้าหมา ฉันจะตั้งชื่อว่าเธอ ฉันจะตั้งชื่อเธอว่ามิก เราชอบเธอมากเลยนะ ฉันชอบหมาน่ะ
แขนเข้าวางมาแล้ว
จึ๊บ ฉันชอบหมามากเลย ทุกคน ทุกคนชอบหมา ถ้าทุกคนชอบหมา มาคอมเมนต์ด้วยนะคะ สวยเหมือนอะไรนะ พี่ของเนซึโกะทันจิโร่ทันจิโร่แผลเหมือนกันเลยทำแผลมา โอ้เจ็บหัวจังเลยตอนนี้ <laughs>
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันน่ะไปหาพี่สาวก่อนนะ ให้พี่สาวมาอุ้มเธอ ฉันอุ้มไม่ไหวฮังฮังโอเคก็ตอบตกลงนะบ๊ายบายพี่สาว โอเค
มันหัวใหม่
เปลี่ยนหัวนะคะโอ้